สวัสดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องคนตาหมาและสัมภเวสีวันโกน ที่ผมได้มาเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับ และในวันนี้ ผมเองก็มีเรื่องเล่าที่จะมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้ว ซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมได้มีโอกาสเดินทางกลับไปที่บ้านเกิด ก็เพราะลุงจันทร์ญาติของผมเสียชีวิตครับ ลุงจันทร์เป็นพี่ชายของพ่อผม แกมีอาชีพทำไร่ทำนาทั่วไป และที่สำคัญแกอยู่ตัวคนเดียว พ่อของผมก็เลยจำเป็นจะต้องเดินทางกลับมาเพื่อจัดงานศพให้กับแกเป็นครั้งสุดท้าย ทีแรก พ่อก็ไม่อยากให้ผมมาด้วยสักเท่าไหร่ แต่เพราะทิ้งให้ผมอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ ผมก็เลยจำเป็นต้องมากับพ่อและแม่ด้วย บรรยากาศที่บ้านเกิดของผมก็ยังคงเหมือนเดิม แตกต่างก็ตรงที่เพื่อนๆแยกย้ายกันเข้าเมืองและเริ่มไปทำงานกันหมดแล้ว ผมเลยไม่มีโอกาสได้ไปเจอกับเพื่อนๆอีกทั้งการกลับมาในครั้งนี้ก็มาแค่ไม่กี่วันด้วย การเข้าวัดสำหรับคนที่มีเซนส์หรือมองเห็นผี เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลำบากใจ เพราะเรามักจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นอยู่เสมอ และในงานศพของลุงจันทร์ ผมก็มองเห็นลุงจันทร์ยืนมองทุกๆคนที่กำลังไหว้หน้าศพของตัวเองอยู่ด้วย สีหน้าของลุงจันทร์นั้นดูเศร้ามาก แต่ผมก็พยายามจะไม่สนใจ เพราะไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวสักเท่าไหร่นัก แค่ที่ผมเจออยู่ทุกวันนี้ก็แย่มากพอแล้ว มันค่อนข้างจะกระทบกระเทือนจิตใจของผม มันทำให้ผมดูเหมือนเป็นคนบ้าในสายตาของใครหลายๆคน ที่ได้ฟังเรื่องราวที่ผมเล่า งานศพของลุงจันทร์จัดขึ้นเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น และหลังจากเจ็ดวันแล้ว ผมกับพ่อและแม่ก็จะเดินทางกลับ ในคืนที่สวดอภิธรรมศพคืนแรก ทุกอย่างก็ดูจะเป็นปกติดีครับ ลุงจันทร์ที่เสียไปแล้วก็มานั่งพนมมืออยู่ที่หน้าโลงศพของตัวเอง สีหน้าของแกยิ่งดูเศร้าหมองเวลาที่ได้ยินพระสวด เหมือนกับว่าแกไม่อยากจะจากไป ถึงผมจะสงสัย ว่าทำไมลุงจันทร์ถึงดูเศร้า แต่ก็พยายามจะระวังตัวไม่ให้ลุงจันทร์รู้ว่าผมมองเห็น แต่เหมือนว่าจะไม่ทันแล้ว เพราะระหว่างที่นั่งสวดอภิธรรมศพอยู่นั้น ผมเผลอมองตรงไปที่ลุงจันทร์ และแกก็เหมือนจะมองกลับมาที่ผม ลุงจันทร์เดินผ่านใครต่อใครหลายคนเพื่อตรงมาที่ผม และผมเองก็อยากจะลุกหนีแต่ก็ลุกไม่ได้ แถมยังโดนพ่อกับแม่ดุอีก ที่นั่งกระดุกกระดิกไปมาไม่ยอมอยู่นิ่งๆมองเห็นลุงเหรอ น้ำเสียงของลุงจันทร์ดูเหมือนปกติ แบบที่ผมเคยได้ยินทุกครั้ง แต่ว่าคราวนี้ ลุงจันทร์พูดกับผมโดยที่ตัวเองไม่ได้อ้าปาก เหมือนกับว่าเราสื่อสารกันผ่านทางจิต ผมเลือกที่จะไม่ตอบอะไร แต่เสียงของลุงจันทร์ก็ยังถามย้ำอยู่อย่างนั้น ราวกับว่าอยากจะกดดันให้ผมยอมรับให้ได้ ว่าผมมองเห็น ผมเองก็เลือกที่จะทำนิ่งๆ จนกระทั่งสวดอภิธรรมจบ ลุงจันทร์ก็หายไป ทำให้ผมรู้สึกสบายใจขึ้น ที่ไม่เห็นลุงจันทร์ในตอนนั้นแล้ว แต่ว่าก่อนที่ผมจะเดินทางกลับ ผมก็เห็นลุงจันทร์อีกครั้งหนึ่ง และที่ผมเห็นลุงจันทร์ในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าแกจะมาในสภาพที่แกกำลังจะไป ซึ่งร่างที่ผมเห็น คือตัวพองซีดเซียว ใบหน้าผุพองและมีแววตาที่โกรธเกรี้ยว ผมคิดว่าลุงจันทร์คงจะมั่นใจ ว่าผมมองเห็นแน่ๆ เพราะตอนที่ผมได้รับตาหมามา ลุงจันทร์เองก็เคยแวะมาเยี่ยมอยู่บ่อยๆ มึงมองเห็นใช่ไหม ลุงจันทร์ยังคงพยายามสื่อสารกับผม และที่เริ่มน่ากลัว คือแกค่อยๆเคลื่อนร่างของตัวเองเข้ามาใกล้กับผม ใบหน้าที่พุพองจากอาการแพ้ที่ทำให้แกเสียชีวิต ได้เคลื่อนเข้ามาใกล้หน้าของผมมากขึ้นเรื่อยๆผมพยายามไม่สนใจ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้น ผมแทบจะร้องไห้และฉี่ราดออกมาเลยครับ เพราะการประกบหน้าใกล้ๆแบบนี้ ไม่ว่าจะกี่ครั้ง ผมก็ไม่ชินเอาซะเลย ขอโทษครับ วันนี้ผมไม่พร้อม ผมพูดออกมาในใจอย่างนั้น แล้วลุงจันทร์ก็ค่อยๆเคลื่อนร่างของตัวเองออกจนเลือนหายไป ผมกลับมาที่บ้านของน้าจอมพร้อมกับพ่อและแม่ แล้วคิดว่าจะเล่าเรื่องของลุงจันทร์ให้พ่อกับแม่ฟัง แต่น้าจอมก็ไล่ให้ผมไปนอนเสียก่อน ผมเลยคิดว่าจะเล่าให้ฟังในวันรุ่งขึ้น เช้าวันที่สองที่งานศพของลุงจันทร์ มีญาติหลายคนที่มาจากต่างจังหวัด ซึ่งก็เป็นญาติห่างๆที่พ่อของผมโทรไปบอก และหลายคนก็มาร่วมงานครับ เพราะรู้กันดีว่าลุงจันทร์แกโสดมานานหลายปีแล้ว และไม่มีเมียไม่มีลูก แต่มีชาวบ้านคนหนึ่งที่ผมพอจะเคยเห็นอยู่แต่ก็ไม่บ่อยนัก ยืนพูดคุยอยู่กับญาติๆภายในงาน ว่าจริงๆแล้ว ลุงจันทร์นั้นมีเมียและลูก ผมได้ยินเพียงแค่แว่วๆแต่ก็ตั้งใจฟังมากครับ เพราะคิดว่าที่ลุงจันทร์แกดูเศร้า อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้ แล้วลูกกับเมียมันอยู่ที่ไหนล่ะ ไม่เห็นเคยเจอไม่เห็นเคยรู้จัก ไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน พ่อผมถามชาวบ้านคนนั้นแต่เขาก็บอกว่าได้ยินมาอีกที ก็เลยไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง ในคืนนั้น ผมเองก็ชั่งใจอยู่นานพอสมควร ว่าถ้าได้เจอกับลุงจันทร์อีกครั้ง ผมจะลองถามหรือสื่อสารกับแกดูดีไหม และก็เป็นเหมือนกับคืนแรกครับ ลุงจันทร์มานั่งฟังสวดอภิธรรมศพ ผมมองตรงไปที่ลุงจันทร์เหมือนกับเมื่อวาน ก่อนที่แกจะค่อยๆหันมามองผมเช่นกัน หน้าตาของแกยังดูเศร้าหมองเหมือนเคย คราวนี้ผมเลยลองพูดในใจออกไป ว่าแกเป็นอะไร จากไปอย่างไม่มีความสุขเหรอ ไม่นานแกก็ตอบกลับผมมาว่าใช่ แกยังคงมีห่วงอยู่ เพราะแกยังไม่ได้เอาเงินที่แกเก็บเอาไว้ให้ลูกกับเมียของแก ผมตกใจเป็นอย่างมาก ที่ข่าวลือเรื่องลุงจันทร์มีลูกเมียเป็นเรื่องจริง แต่ลูกเมียที่ว่าของลุงจันทร์เป็นใครและอยู่ที่ไหน นั่นคือสิ่งที่ลุงจันทร์อาจจะต้องบอกผม ถ้าอยากให้ผมช่วย ผมเลยถามออกไปอีกครั้ง แต่จู่ๆลุงจันทร์ก็หายไป ผมเลยไม่ทันได้รู้ว่าลูกเมียของแกนั้นคือใคร หลังจากกลับมาที่บ้านในค่ำวันนั้น ผมเลยรีบเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง ว่าผมมองเห็นลุงจันทร์และลุงจันทร์ก็ต้องการให้ช่วย เพราะแกอยากจะเอาเงินที่แกเก็บไว้ให้ลูกและเมียของแก พ่อกับแม่มีท่าทางแปลกใจมาก และไม่คิดว่าข่าวลือที่ชาวบ้านคนนั้นเอามาบอกจะเป็นเรื่องจริง พ่อผมจึงถาม ว่าสามารถจะคุยกับลุงจันทร์ได้อีกไหม จะได้ช่วยกันได้ ลุงจันทร์จะได้จากไปอย่างสงบ ไม่ต้องมีห่วงใดๆผมบอกพ่อออกไปว่าตอนนี้ ผมมองไม่เห็นลุงจันทร์แล้ว แต่ถ้าผมเห็นลุงจันทร์อีกครั้ง ผมจะพยายามสื่อสารกับลุงจันทร์ให้ได้ และในคืนนั้นเองที่ผมกำลังนอนหลับอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงเรียก ผมตื่นขึ้นมากลางดึก ก็เห็นว่าลุงจันนั้น มายืนอยู่ที่นอกหน้าต่างของบ้าน ลุงจันก้มหน้าไม่พูดไม่จาอะไร เอาแต่ร้องไห้ บอกผมมาเถอะครับ ผมจะได้ช่วย ลุงจะได้ไม่ต้องมีห่วงไง เสียงร้องไห้ของลุงจันดังขึ้นเรื่อยๆลุงจันเลยเงยหน้าขึ้นมามองผม ใบหน้าของแกยังคงพุพองเหมือนเช่นเคย แต่คราวนี้ น้ำเหลืองจากแผลพุพองนั้น ได้ไหลเยิ้มออกมาด้วย ซึ่งเป็นภาพที่ดูและชวนสะอิดสะเอียนมากๆผมรู้สึกผะอืดผะอมในคอแต่ก็พยายามจะกลั้นเอาไว้ ลุงจันจ้องมองที่หน้าผม ราวกับว่าอยากจะพูดอะไร ดวงตาของแกนั้นมีรอยคราบเลือด มันค่อยๆพองขึ้นพองขึ้น เหมือนกับว่าจะระเบิด ลุงจันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน ก่อนที่ลุงจันจะหายไปต่อหน้าต่อตาผม คืนนั้นผมเลยเปิดไฟและหาอะไรทำจนถึงเช้าเพราะนอนไม่หลับแล้ว ผมเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง ท่านทั้งสองคนก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น เราอาจจะต้องไปที่บ้านของลุงจัน เพื่อจะไปดูว่ามีของอะไร ที่พอจะช่วยให้รู้ได้ ว่าลูกและเมียของแกอยู่ที่ไหน พ่อบอกให้ผมไปกับพ่อ ส่วนงานศพก็ให้แม่เป็นคนไปช่วยดูแลต่อ ผมเดินทางมาที่บ้านของลุงจัน บ้านของลุงจันถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ ตั้งแต่ที่แกเสียภายในบ้าน ซึ่งถ้าจะขายก็คงขายไม่ออก เพราะบ้านก็ไม่ได้มีสภาพที่ดีมาก แถมยังมีคนตายในบ้านอีกด้วย ผมและพ่อช่วยกันมองหาสิ่งของที่พอจะสืบได้ว่าลูกเมียของลุงจันอยู่ที่ไหน แต่ก็ไม่เจอ เฮ้ย พวกเอ็งมาทำอะไรกันในนี้วะ ชายแก่ท่าทางดุๆคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน พร้อมกับหันปืนมาทางผมและพ่อ ผมตกใจเป็นอย่างมากและรีบหาที่หลบ พี่ปัน ผมเองพี่ผมเอง พ่อของผมพูดกับชายแก่คนนั้นอย่างไม่เกรงกลัวปืนที่อยู่ในมือ ไม่นานชายแก่คนนั้นก็ลดปืนลง และทำท่าทางเหมือนจะนึกอะไรออกแล้ว พ่อเรียกให้ผมออกมาเจอกับลุงปันซึ่งผมไม่เคยได้เจอ แกเป็นเพื่อนกับลุงจันซึ่งคบกันเป็นเกลอมาตั้งแต่สมัยที่พ่อของผมยังเป็นเด็กอยู่ มันมาทุกคืน มายืนร้องไห้ หลอกหลอนชาวบ้านที่ขี่รถผ่านไปมา ตั้งแต่ค่ำยันรุ่ง บางคนกลัวจนรถเป๋ตกข้างทางเลยก็มี ไม่น่าเชื่อ ว่าลุงจันจะเฮี้ยนขนาดนี้ แต่วิญญาณที่มีห่วงก็มักจะไปไหนไม่ได้หรอกครับ เพราะมีบ่วงคล้องคอ เหมือนกับที่ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนเคยบอก ว่าคนที่ตายไปแล้ว เราอย่าไปเที่ยวเรียกหาหรือคิดถึงให้มากนัก เขาจะไปอย่างไม่สงบเพราะมีห่วง พ่อผมเลยเล่าเรื่องที่ได้ยินจากชาวบ้านมาให้ลุงปันฟัง ซึ่งแกก็มีสีหน้าท่าทางที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก ลุงปันหันมามองทางผม แล้วถอนหายใจทอดยาว ราวกับว่าเรื่องที่อยู่ในอกมันหนักอึ้งเป็นอย่างมาก ลำบากใจนะ แต่ก็ปล่อยมันไปเถอะ บางครั้งเรื่องบางเรื่อง ก็ควรจะเป็นความลับต่อไป ลุงปันบอกกับพ่อของผมแบบนั้น ก่อนที่จะคุยถึงบ้านหลังนี้ และบอกว่าแกจะซื้อเองให้พ่อของผมไปคิดราคามา ถือซะว่าจะได้เอาเงินส่วนนี้ให้ผมและครอบครัวไว้ใช้ เราคุยกันไปได้สักพัก พ่อผมก็ขอตัวกลับ ผมเองก็ต้องกลับไปพร้อมกับพ่อเหมือนกัน ลุงปันเดินมาหาผม ก่อนจะตบที่ไหล่ของผมเบาๆเหมือนมีนัยยะแอบแฝงอะไรบางอย่าง และคืนสวดอภิธรรมศพวันที่สามก็ผ่านไปครับ ในคืนนั้น แม่ของผมเดินเข้ามาหาผมในห้อง และถามผมถึงเรื่องที่ไปบ้านลุงจันทร์ว่าเจออะไรไหม ซึ่งก็ไม่ได้เจออะไร นอกจากลุงปันเกลอเก่าของลุงจันทร์ แม่ผมถอนหายใจออกมาเบาๆก่อนจะลูบที่หัวผม ถึงแม้ผมจะโตมากแล้ว แต่เวลาที่แม่เป็นห่วง ก็มักจะลูบหัวปลอบใจผมอยู่เสมอ แม่ผมเดินออกจากห้องไปแล้ว ผมมองตามไปที่ประตูที่แม่เพิ่งจะออกไปอยู่สักพัก ก่อนจะหันไปมองที่หน้าต่าง และเห็นลุงจันทร์ยังคงมาในสภาพเดิมเหมือนเมื่อคืน เสียงแกร้องไห้ ยังคงมีให้ได้ยินเหมือนกับคืนก่อน ผมสวดมนต์และอธิษฐานในใจถึงลุงจันทร์ว่าอย่าได้มาหลอกหลอนผมเลย ที่ผมเจอแบบนี้ทุกวันสุขภาพจิตของผมก็แย่หมดแล้ว แล้วเสียงร้องไห้ของลุงจันทร์ก็หายไป ผมลืมตาหันไปมองที่หน้าต่างอีกครั้ง ก็ไม่เห็นมีอะไรแล้ว ผมเลยเข้านอนและหลับสนิทในคืนนั้น เช้าวันต่อมา พ่อก็บอกให้ผมไปกับพ่ออีกครั้ง เพราะพ่อเองก็อยากจะช่วยให้พี่ชายของตัวเองจากไปอย่างสงบ มีอะไรก็โทรหาผมได้ตลอด ไม่ต้องห่วงลูกนะ พ่อบอกกับแม่ที่มีสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ก่อนจะบอกให้ผมรีบขึ้นรถ ผมและพ่อกลับมาที่บ้านของลุงจันทร์อีกครั้ง ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจ ว่าทำไมพ่อถึงกลับมา เพราะเมื่อวานนี้เราก็ไม่เจออะไร พ่อบอกให้ผมคอยอยู่บนรถ ไม่ต้องเข้าไปในบ้าน ซึ่งผมก็ทำตามที่บอก พ่อหายเข้าไปในบ้านพักใหญ่ ลุงปันก็เดินมาจากอีกทางของถนน เมื่อลุงปันเห็นรถของพ่อ แกก็รีบเดินตรงมาที่รถ แล้วถามถึงพ่อทันที ผมบอกว่าพ่อเข้าไปในบ้านแล้ว และบอกให้ผมรออยู่ในรถ ลุงปันทำหน้าตกใจมาก ก่อนจะรีบตามเข้าไปในบ้าน ไม่นานผมก็ได้ยินเสียง เหมือนพ่อกับลุงปันทะเลาะกัน ผมลงจากรถและยืนฟังทั้งสองคนอยู่ที่หน้าบ้าน ถึงแม้จะได้ยินไม่ค่อยชัด แต่ก็พอจะจับใจความได้ ว่าพ่อน่าจะรู้แล้ว ว่าลูกกับเมียของลุงจันทร์คือใคร พ่อกับลุงปันทะเลาะกันอยู่พักใหญ่ แล้วพ่อของผมก็เดินออกมาจากบ้าน พร้อมกับตะคอกใส่ผมเสียงดัง ว่าให้ขึ้นรถ พ่อดูท่าทางจะโกรธมาก แบบที่ผมไม่เคยเห็นพ่อเป็นแบบนี้มาก่อน ผมนั่งนิ่งไปตลอดทางที่กลับ แต่พ่อไม่ได้พาผมกลับไปที่วัด แต่กลับพาผมไปที่บ้านของน้าจอมครับ ลงไปเก็บกระเป๋าเสื้อผ้า เดี๋ยวพ่อจะไปส่งแกขึ้นรถกลับบ้าน พ่อบอกกับผมด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน เหมือนกับมีเรื่องอะไรบางอย่าง ที่พ่อผมเองก็บอกกับผมไม่ได้ และเรื่องนี้มันทำให้พ่อของผมโกรธ ผมถามพ่อว่าทำไมผมต้องกลับ แล้วแม่ก็ยังอยู่ที่วัด พ่อตะคอกใส่ผมเสียงดัง ผมเลยตอบไปว่าผมก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว มีอะไรก็ควรบอกตรงๆได้เลย จู่ๆก็มีเสียงคนเคาะประตูบ้านดังขึ้น พ่อผมจึงเดินไปเปิดประตู แต่ก็ไม่เห็นว่ามีใคร ก่อนจะหันมามองที่ผม และบอกให้ผมไปขึ้นรถ พ่อพาผมมาที่วัด ก่อนจะเดินตรงไปหาแม่ ที่กำลังช่วยจัดของเตรียมทำอาหาร ผมรีบเดินตามพ่อไป เพราะกลัวว่าพ่อจะทำอะไรแม่ ที่ศาลา ผมก็เห็นลุงจันทร์มองตรงมา ด้วยท่าทางที่ดูเศร้ามากกว่าเดิม ก่อนจะยกแขนขึ้น และชี้นิ้วไปทางพ่อของผม มึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไง มึงหลอกกูมาได้ยังไงตั้งยี่สิบปี พ่อพูดออกมาเสียงดังแบบไม่อาญาติคนอื่นๆแม่ผมเลยรีบลุกขึ้น และบอกกับพ่อว่าให้ไปคุยกันที่อื่น ผมจะเดินตามพ่อกับแม่ไปด้วยแต่แม่ก็ห้ามเอาไว้ หลังจากที่พ่อกับแม่ของผมเดินไปได้ไม่นาน รูปหน้าศพของลุงจันทร์ก็เอนตกลงมาจากขาตั้ง ทุกคนหันไปมองที่ศาลาพร้อมกัน น้าจอมจึงรีบเดินไปดูและหยิบรูปขึ้นมา ผมเองก็เดินตามคนอื่นๆไปด้วย และตอนนี้ ลุงปันแกก็ตามมาถึงที่วัดเลยครับ ก่อนจะถามหาพ่อของผม น้าจอมเลยบอกว่าพ่อไปคุยกับแม่ ลุงปันก็รีบตามไปทันที เสียงของทั้งสามคนที่กำลังทะเลาะกัน ดังมาถึงศาลา ผมได้ยินแว่วๆอยู่ตลอดและรู้สึกไม่สบายใจนัก พ่อผมเดินกลับมาที่ศาลาก่อนคนอื่นๆพ่อมองผมด้วยสีหน้าที่โกรธแบบเดิม แต่เหมือนว่าพ่อจะร้องไห้ออกมาด้วย ก่อนจะเดินไปที่หน้ารูปของลุงจันทร์ และด่าลุงจันทร์อยู่สักแป๊บ แล้วกลับไปที่รถ ขับออกจากวัดไปทันที ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ผมก็ไม่ได้เจอกับพ่ออีกเลยครับ งานศพของลุงจันทร์ผ่านไป ผมก็ยังอาศัยอยู่ที่บ้านของน้าจอมกับแม่ และลุงจันทร์เอง ถึงแม้จะมีการเผาศพ ส่งแกไปสู่ที่ชอบที่ชอบแล้ว แต่แกก็ยังมาให้ผมเห็นอีก และมาทุกคืนจนผมเริ่มทนไม่ไหว ต้องให้แม่ช่วยทำอะไรสักอย่าง ไปหาหมอผีหรือคนทรงเจ้าเถอะแม่ จะได้รู้สักทีว่าอะไรยังไง แม่มองหน้าผมคล้ายกับจะร้องไห้ ก่อนจะบอกให้ผมไปนั่งข้างๆแม่ถามว่าพ่อโทรมาหาผมบ้างไหม ผมจึงตอบออกไปว่าไม่ ก่อนที่แม่จะร้องไห้ออกมา ซึ่งทำให้ผมตกใจมาก แล้วผมก็ได้รู้ความจริงครับ ว่าลูกและเมียของลุงจันทร์ จริงๆแล้วก็คือผมกับแม่นั่นเอง ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นผมควรจะรู้สึกโกรธแม่ไหม แต่ที่ผมรู้คือผมรู้สึกแย่มาก และที่พ่อจากไป ก็คงเพราะเรื่องนี้ ซึ่งแม่ก็ยอมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟัง ว่าตอนนั้น คนที่แม่รักก็คือลุงจันทร์ แต่เพราะในสมัยนั้น ลุงจันทร์ไม่มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ไม่มีเงินมากเท่าไหร่ ตาและยายก็บอกให้แม่เลิกกับลุงจันทร์ซะ แต่ทั้งสองก็ไม่เลิก ในเวลาเดียวกันพ่อซึ่งเป็นน้องของลุงจันทร์ก็เข้ามาจีบแม่ โดยที่ไม่รู้ว่าแม่กับลุงจันทร์เป็นอะไรกัน เพราะลุงจันทร์มักจะบอกกับทางครอบครัวเสมอ ว่าแม่เป็นเพื่อนรุ่นน้องที่สนิทกันตอนเรียน จนความสัมพันธ์มันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆแม่ตั้งท้อง และลุงจันทร์เองก็รู้เรื่องนี้ดี เลยบอกให้แม่รีบตกลงปลงใจกับน้องชายของตัวเอง ทีแรกแม่ไม่อยากทำ แต่เพราะลุงจันทร์บอกว่ายังไงเสียก็ยังได้เจอกัน แล้วเรื่องมันก็ปิดมาจนถึงวันที่ลุงจันทร์ตาย ที่แกไม่มีเมียหรือไม่มีใคร ก็เพราะว่าแกมีอยู่แล้ว ผมยอมรับครับว่าพอได้รู้เรื่อง ผมก็ไม่คุยกับแม่ไปหลายวัน และแม้แต่วิญญาณของลุงจันทร์ที่ตามมาสื่อสาร ผมก็ทำเป็นมองไม่เห็น จนกระทั่งน้าจอมพูดกับผม ว่าผมโกรธแม่ไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้ และคนที่ทุกข์ใจก็ไม่ใช่เราแค่คนเดียว คำพูดของน้า จึงทำให้ผมนึกถึงลุงจันทร์ ซึ่งแกเองก็คงจะทุกข์ใจไม่น้อย และคงเสียใจที่ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อ คืนนั้นผมเลยตัดสินใจที่จะรอเวลาจนดึกดื่น เสียงร้องไห้ของลุงจันทร์ค่อยๆดังขึ้น และผมก็มองไปที่หน้าต่าง ลุงจันทร์มองมาที่ผมด้วยสีหน้าแปลกๆมันทำให้ผมคิดว่าจริงๆแล้ว ลุงจันทร์หรือพ่อจริงๆของผมก็คงไม่ผิดอะไร ถ้าไม่หวังดีก็คงไม่อยากให้ผมมาอยู่กับน้องชายของตัวเอง ที่มีงานการทำ ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็สามารถเลี้ยงดูผมได้ หมดห่วงเถอะครับ ผมรู้หมดแล้ว เข้าใจหมดแล้วไปสู่สุคติเถอะครับพ่อ เสียงสะอื้นของลุงจันทร์หายไปในทันที เป็นครั้งแรกที่วิญญาณของลุงจันทร์ไม่ได้ดูเศร้าหมอง ผมเดินกลับมาที่เตียงแล้วเข้านอนด้วยความรู้สึกโล่งใจเป็นครั้งแรก ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา และปรับความเข้าใจกับแม่ ถึงปัจจุบันนี้ ผมจะอยู่กับแม่และน้าจอมไม่ได้เจอพ่ออีก ผมก็ยังอยากจะเจอพ่อนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็อยากให้พ่อได้ฟัง และรู้ว่าผมกับแม่ยังคิดถึงพ่อเสมอ ทุกวันนี้ที่พวกเราอยู่มาได้ก็เพราะพ่อ และถึงงานที่ผมทำจะไม่ใช่งานที่พ่ออยากให้ทำ แต่ผมก็ดูแลแม่กับน้าจอมได้แล้วครับ และผมก็อยากจะเลี้ยงดูพ่อเพื่อตอบแทนสิ่งที่พ่อทำให้ผมเหมือนกัน ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่รับฟังเรื่องราวของผม ขอบคุณจริงๆครับ